เมื่อวานนี้เพื่อนฝูงก็โทรมากันใหญ่เลยบอกเนี่ยเขาไปรวมตัวกันอยู่ธรรมศาสตร์ทำอะไรปล่อยเขาเถอะครับ จะรวมกันเท่าไหร่มันก็มีอยู่แค่นั้นนะครับคนนะตอนนี้เขาไม่มารอไอ้พวกเฮี้ยนี่ก็คือพวกเฮี้ยนี่จะออกมายังไงก็แล้วแต่มันไม่มีผลละครับ คุณดูดิครับ ปิดหนามบินทีการบินไทยเจ๊งชิบหายหมดเพราะใคร ปิดหนามบินทีหนามบินทีต้องทำใหม่อะไรใหม่หมดหมดเลยครับเจ๊งหมด คุณเอาอีกสิครับแล้วจะมีคนมาเหรอครับวันนี้เศรษฐกิจอย่างนี้เป็นอย่างนี้ คุณดูเอาเถอะครับ ไอ้บางคนพอบอกด่าจตุพรให้หน่อยครับบอกไม่ต้องไปด่าแม่งนะครับเวรกรรมมันมีจริง แค่วันนี้มันก็นอนตายตามไอ้มันนอนกินตามไม่หลับแล้วกินไม่เข้าใครไม่ออกทำอะไรก็ไม่เกิด ทำอะไรก็ไม่เกิดจัดอะไรก็ไม่ทำไปออกทีวีก็มีแต่คนด่าขนาดไปออกทีวีกับเคสามถุยน้องผมมาเป็นเด็กกว่าเยอะแยะ ไม่ควบคุมอารมณ์ไม่ควบคุมอะไรอย่าไปชี้หน้าเขาไปหาว่าเขาอย่างนี้ไปหาว่าเขาอย่างนั้น เด็กมันก็ตอบสวนไปตรงๆไปตรงๆไอ้เหี้ยมึงหงายท้องขี้ แล้วคุณจะไปเอาอะไรคุณจะไปเอานักเลงแข่งกับมันมันไม่นักเลงด้วยหรอก ถ้าธรรมดาสู้ลำพังกับนกเขาด้วยคู่สู้กันไปสู้กันมาแม่งไม่มีคนมีแต่แก่ๆเงินก็ไม่ได้ฮะไม่มีเขาโยนแต่กล่องแดกแกบ แต่ถ้าจับมือกับ คุณสนธิลิ้มทองกุลสนธิลิ้มทองกุลด้วยกอดกันนะโอ้โหรับรองฮะเดี๋ยวคนจะเข้ามาเพราะนายทุนเขารอกันอยู่ ก็ดูรอในทุนไม่รู้ว่าในทุนคนไหนก็จะโง่เอาเงินมาให้อย่างนั้นหรือเปล่า นะ ผมก็ไม่อยากไปเอ่ยชื่อแล้วครับแต่เอ่ยชื่อก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วครับคุณไปกอดกันพันนั้นก็ไปดูเอาฮะคนเขาเห็นกันแล้วเป็นยังไงเอาเถอะครับทำอะไรให้มันสำเร็จนะฮะ ไม่ว่าคดีความไม่ว่าคดีแตงโมไม่ว่าคดีอะไรผมดูแล้วก็ไม่ได้เห็นมีอะไรที่มันแหวกแนวสุดท้ายก็บัวแล้งน้ำมันหมด เอาเป็นว่าวันนี้บ้านเมืองเราเราจะเดินกันแบบไหนเราเดินกันหน้าเรามีรัฐบาลแต่ถ้าไม่ใช่คุณจะมาล้มรัฐบาลจ้องจะล้มแต่ตระกูลทักษิณทักษิณจ้องจะล้มแต่ชั้น14ไปชั้น14ชั้น14จ้องจะล้มแต่ชินวัตรชินวัตรผมถามพวกมึงไม่ต้องทำมาหาแดกนะครับอีกหน่อยผมจะตั้งผลไม้ชื่อชินวัตรผลไม้ชื่อทักษิณผลไม้ชื่ออุ๊งอิ๊งแล้วกูจะได้ให้มึงแดกฟรีไปนั่งแดกกันโมโหก็เอามีดพันมันแล้วก็ตัดกิน นะ โรคเฉพาะทางอะโรคเฉพาะทางเขาจะไปรู้กันหาหอกหาพระแสงขอข้าวอะไรเงาะ ของเงาอะไร มึงน่ะมีความรักและมึงว่าเขามีแต่ความรักกันมีความอะไรแต่มึงอะแสดงความเกลียดชังแสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อตระกูลชินวัตร มึงเกลียดตระกูลชินวัตรมึงก็เอามาเล่นกันแล้วก็เอามาเดินกันเอาไปด่ากันบนเวที แต่เวลาคนอื่นนั่งด่าแบบนี้มึงบอกใครมาพาดพิงกูจะฟ้อง ไอ้เหี้ย หน้าตัวเมียไอ้สัตว์ ส้นตีนเวลามึงด่าตระกูลเขาได้เขาไม่ฟ้องเขาจะไปฟ้องมึงทำเหี้ยอะไรเขาชินแล้วกับพวกมึง กับไอ้พวกไอ้เหี้ยมาเฟียทางการเมือง ไอ้สัตว์แล้วทำเป็นสื่อแล้วทำตัวว่ามึงไม่ใครมาว่ากูมีสิทธิ์ด่าคนนู้นคนนี้ด่าได้ชิบหายวายป่วงด่าเขาเละๆเทะๆเขาไม่ฟ้องก็ทำเป็นเก่งแต่เวลามึงโดนด่าเขาเอามึงมาประจานบ้างไอ้เหี้ยมึงบอกฟ้องหมิ่นประมาทกระเช้าไม่รับ โธ่ไอ้กลวย
This is a dangerous group,
ไอ้หัวกลว ย
that we're dealing with now.
ไอ้เหี้ยมึงเอาให้เหมือนกัน same same ดิมึงว่าเขาได้เขาก็ว่ามึงได้มึงก็เอาข้อมูลมาดิมึงทำเหี้ยอะไรสำเร็จอ่ะ เสือกแม่งกับเขาทุกเรื่อง นี่ยังไม่ได้บอกว่าใครนะให้ท่านผู้ชมคิดเอาเองว่าผมด่าใคร ไอสัตว์เสือกเขาทุกเรื่องเสือกเขาเรื่องนั้นเรื่องนี้รู้แม่งไปหมดประเทศไทย ไอ้เหี้ย ไอ้ตับ รู้ไปหมดประเทศไทยใครทำอะไรใครเป็นเหี้ยอะไรใครโกงยังไงใครทำอะไรใครอย่างนี้อย่างนั้นโอ้ยกูรู้หมดแต่ไม่รู้ตัวเองว่าไอ้เหี้ย ทำเหี้ยอะไรอยู่ เก่งไปหมดเก่งหมด พอคนอื่นเขามาด่าสวนหน่อยให้ใครเขาบอกไม่เอ่ยชื่อใครแล้วทำไมเดี๋ยวฟ้องแม่งให้หมด ฟ้องหมิ่นประมาทฟ้องคนนั้นฟ้องคนนี้มันไม่ได้เป็นมึงไม่ได้อย่างนี้เกมกีฬามึงอย่ามาเล่น แน่จริงด่าเขาได้เขาก็ด่ามึงได้มึงก็สวนเขาสิ ไอ้เหี้ยทำมารักษารูปมวยไอ้ส้นตีน เมื่อวานนี้เพื่อนฝูงก็โทรมากันใหญ่เลยบอกเนี่ยเขาไปรวมตัวกันอยู่ธรรมศาสตร์ทำอะไรปล่อยเขาเถอะครับ จะรวมกันเท่าไหร่มันก็มีอยู่แค่นั้นนะครับคนนะตอนนี้เขาไม่มารอไอ้พวกเหี้ยนี่ก็คือพวกเหี้ยนี่จะออกมายังไงก็แล้วแต่มันไม่มีผลละครับ คุณดูดิครับ ปิดหนามบินทีการบินไทยเจ๊งชิบหายหมดเพราะใคร ปิดหนามบินทีหนามบินทีต้องทำใหม่อะไรใหม่หมดหมดเลยครับเจ๊งหมด คุณเอาอีกสิครับแล้วจะมีคนมาเหรอครับวันนี้เศรษฐกิจอย่างนี้เป็นอย่างนี้ คุณดูเอาเถอะครับ ไอ้บางคนพอบอกด่าจตุพรให้หน่อยครับบอกไม่ต้องไปด่าแม่งนะครับเวรกรรมมันมีจริง แค่วันนี้มันก็นอนตายตามไอ้มันนอนกินตามไม่หลับแล้วกินไม่เข้าใครไม่ออกทำอะไรก็ไม่เกิด ทำอะไรก็ไม่เกิดจัดอะไรก็ไม่ทำไปออกทีวีก็มีแต่คนด่าขนาดไปออกทีวีกับเคสามถุยน้องผมมาเป็นเด็กกว่าเยอะแยะ ไม่ควบคุมอารมณ์ไม่ควบคุมอะไรอย่าไปชี้หน้าเขาไปหาว่าเขาอย่างนี้ไปหาว่าเขาอย่างนั้น เด็กมันก็ตอบสวนไปตรงๆไปตรงๆไอ้เหี้ยมึงหงายท้องขี้ แล้วคุณจะไปเอาอะไรคุณจะไปเอานักเลงแข่งกับมันมันไม่นักเลงด้วยหรอก วาทกรรมการพูดมึงก็ต้องใช้วาทกรรมการพูด น้องมันเข้ามามันรู้หมดว่ามึงทำอะไรทำอะไรแล้วทำไมทรยศคนเสื้อแดงมึงก็ตอบสิ มึงไปบอกเขาตะแบงอย่างนู้นเขาตะแบงอย่างนี้ผมบอกไม่ใช่ วิสัยทัศน์ของคนเป็นลูกพี่เขาเนี่ยเป็นรุ่นพี่เขาเนี่ยแล้วเก๋ากว่าเนี่ยมันต้องมีความเก๋า ต้องมีความนิ่งไม่ใช่มึงอะจมูกบานมโห ทำไมจะกระทืบเขาไง ขอโทษนะ ไม่มีใครเขาหรอกครับเขาก็มีมือมีตีนเขาก็มีปากไม่ใช่เขาจะฟังมึงอย่างเดียวว่ามึงอะไอ้เหี้ยใครจะเถียงไม่ได้ เขาเถียงได้หมดได้สัตว์เขาทันกันหมด เขาก็อยู่เหตุการณ์มึงก็อยู่เขาก็อยู่ส้นตีน ไม่มีใครเราไอ้เหี้ยที่เขาไม่อยู่ในเหตุการณ์ มีแต่พวกมึงยังดีหน่อยตัวมึงมันยังดีหน่อย โธ่ ไอ้เหี้ยทำเป็นเข้าข้างพอติดคุกเขาหน่อยแล้วแหมออกมาใครไปส่งใครไปรับ
Groups that we're dealing with now.
ออก มามีรถป้ายแดงนั่งสบายๆมีคนคอยเชียร์มีคนคอยพาไปกินอาหารดีๆอร่อยอร่อยทำไมมันไม่ใช่เรื่องจริงรับให้ได้หน่อยดิไอ้สัตว์ โอ้โธ่ วันนี้ต้องพูดให้ฟังอย่าไปให้ราคากับคนพวกนี้ โดยเฉพาะจตุพรพรหมพันธ์ไม่ต้องไปให้ราคาพี่น้องคนเสื้อแดงลืมแม่งไปเลยเพราะคนพวกนี้มันตบัดสัตว์มันไม่ได้รักคนเสื้อแดงไม่ได้รักอุดมการณ์ไม่มีจิตวิญญาณ และอีกสองคนด้วยเนี่ยผัวเมียนั่นน่ะ ไอ้เท่าสองตัวนั่นแหละ นั่นก็ไม่ต้องไปพูดถึงนั่นแดกส้มทั้งเต็มเต็มอิ่ม และแถมกลับมาด่าพรรคเพื่อไทยที่เคยชุบเลี้ยงที่เคยให้เป็นสส กลับมาด่านายกทักษิณที่มีบุญคุณให้ขึ้นมาเป็นสสให้ขึ้นมาเป็นอะไร บางคนในพวกแกนนำทั้งหลายบางคนได้หมด แต่คนที่อยู่ได้ไม่ว่าจะเป็นณัฐวุฒิทำไมเขาไม่ไปเขาอุดมการณ์เขารักนายกทักษิณ ณัฐวุฒิใสยเกื้อก่อแก้วพิกุลทองสมชายไพบูลย์เงี้ย เกิกมนตรีอย่างเงี้ยเจอกันเมื่อไหร่ก็พี่ชัดพี่ชัด ทุกคนเหมือนกันวันก่อนผมเจอสสก่อแก้วพิกุลทองหันมาเอาพี่สบายดียกมือไหว้ผมเพราะผมรุ่นพี่ พี่ชัดสบายดีนะครับบอกสบายดีครับสบายดี ตัดรายการอยู่บอกเหมือนเดิม เห็นไหมฮะ ทำไมคนพวกนี้เขายังอยู่ตรงนี้กัน แล้วทำไมจตุพรไม่อยู่แล้วทำไมเพราะอะไร เพราะตัวเองนะครับดิ้นรนไปเอง อยากได้นู่นอยากได้นี่อยากฮะให้มันพอเพียงฮะนะนี่ไงฮะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปให้ราคาแล้วครับแล้วบางคนอย่าไปตกอกตกใจฮะ รวมกันก็เพื่ออะไรฮะมันจะมาเพื่อจะได้ก้อนใหญ่ๆซะหน่อยวันนี้ก็รอนะฮะ กำลังกระทุ้งกำลังเสี้ยม ให้พรรคเพื่อไทยขับพรรคภูมิใจไทยออกเพราะอะไรฮะในกรณีของมีนั่น ทั้งคนที่หุบ เจ้าของหุบเขากระโดง ซึ่งวันนี้เขาเรียกว่าจะปีนเกลียวใหญ่ นะครับก็บอกแล้วไงครับคำว่าเนรคุณมันมีมานานแล้ว คนเนรคุณมันเยอะฮะ ได้ดิบได้ดีเพราะนายใหญ่พอได้ดิบได้ดีเพราะนายใหญ่แล้ววันนี้ก็จะบอกแล้วก็คิดว่าท่านนายกทักษิณที่เป็นเจ้านายใหญ่นะคงจะได้ไม่ได้กลับประเทศไทยพอได้กลับประเทศไทยก็กุลีกูจรก็จะขอว่าขอมาเกียเสียหน่อยเกียเสียผมไม่มีอะไรครับแต่สมัยก่อนก็มันจบแล้วครับนายมันจบแล้วครับนาย นะครับถีบหัวส่งนายแต่วันนี้พอนายกลับมาแม่งแต่ละตัวจะเข้าหาไม่ได้แม่งก็ด่าซ้ำนายแต่ด่าซ้ำไปด่าซ้ำไปเข้าตัวเองอีกครับ เพราะผลสุดท้ายบอกแล้วครับ คนทำความดีกับคนทำความชั่วแม่งคนละอย่างความชั่วนี่แม่งก็บอกแล้วไงดิ้นรนนะดิ้นรนต่อไป จากคนที่รักคนละคนแม่งเกลียดกันทั้งเมือง เห็นไหมครับ นะครับนี่แหละครับอะไรนะคุณธนงเขาบอกว่าหนสุดท้ายไปไม่รอดได้ไหลมารวมกันคนทำลายชาติถูกความเจริญก็บอกแล้วไงฮะถ้ามาเมื่อไหร่ดูการบินไทยฮะเจ๊งหม้อไข่ ไม่ต้องบอกฮะแค่นี้ฮะผมไม่เห็นตึกการบินไทยขายเขาขายเอกชนเขาเนี่ยผมว่าโอ้โหตายแล้ว นะครับแต่ก่อนก็นั่งการบินไทยไปกลับนะผมนี่ไปไหนก็นั่งแต่การบินไทยไปเล่นฟุตบอลอาชีพก็ตีตั๋วการบินไทยผมบอกให้ ผมไปเล่นบอลอาชีพมาเลเซียเนี่ยผมก็ตีตั๋วไปกลับไปกี่ทีกี่ทีก็การบินไทย นะฮะเพราะฉะนั้นผมถึงจะบอกฮะ คุณสุว่าบอก จตุพรทำไมหน้าเหมือนคังคกอันนี้ผมไม่ทราบนะฉายาเขาได้มาใครเขาเรียกคังคกไม่รู้ก็คงจะเหมือนอบอบนะครับ นะคอสั้นๆตัวอบอบเวลาพองตัวใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ นี่แหละครับที่เอามาพูดเอามาอะไรเนี่ยแล้วไม่ต้องไปวิตกฮะเห็นไหม ศาลต้องออกมาแถลงเนี่ยนะเห็นไหม กรณีของท่านนายก ยิ่งลักษณ์ชินวัตร ก็บอกแล้วไงครับแล้วจากอย่างเงี้ยกรณีของนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย อีกหน่อยรัฐบาลแต่รัฐบาลคุณไม่ต้องทำนโยบายอะไรแล้วนะคุณนั่งเฉยเลยประเทศไม่เจริญถ้าเอาถือ คำสั่งที่จะต้องไปฟังฟังฟังแล้วก็บอกว่าใครมีนโยบายอะไรเสียหมดเสียหมดประมาทเลินเล่อเนี่ย แต่กรณีคนปฏิวัติไม่โดนกรณีขายเหมืองอัคราเสียค่าปงค่าปรับทำไมไม่เอามาล่ะครับหลายอย่างเนี่ยตอนนี้ตึกสตงตอนนี้กำลังเร่งทำกันเนี่ยและอีกหลายคดีเนี่ย ทำไมฮะไม่มีการไอ้นั่นกัน นี่ฮะเขาถึงว่ากันไง ผมถึงบอกไม่อยากจะไปพูดมากครับเดี๋ยวไปก้าวล่วงไม่ได้ฮะศาลท่านพูดออกมาท่าน ตัดสินก็คืออย่างนี้แล้ว